สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องด่วนรวยจะพามาชม รถบัสโดยสารคันนี้นะครับ ขายนะครับคันนี้เป็นรถโดยสาร ขนส่งพนักงานที่สนามบินนะครับ เป็นเครื่อง ซี เอ็น จี ล้วนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมภายในก่อนครับ ช่วงล่างน่าจะเป็นช่วงช่วงล่างถุงลมนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันก่อนครับ มีที่นั่งไม่เยอะนะครับมีมีแล้วก็มีที่ วางอุปกรณ์วางกระเป๋า ของพนักงานนะครับ ภายในกว้างมากครับ สามารถเอาไปทำเป็นร้านอาหารร้านกาแฟได้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น นะครับ ต่อรองราคาได้นะครับ เป็นรถแอร์ไม่สามารถ เปิดหน้าต่างได้นะครับกระจกไม่สามารถเปิดได้ ให้ดูหลังคาครับสูง ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบปุ่มกดนะครับ เวลาเปลี่ยนเกียร์ก็กดปุ่มเอาครับ อาร์ เอ็น ดี เดี๋ยวเราไปชม รอบๆรถกันต่อครับ เครื่องยนต์จะอยู่ทางทางด้านหลังนะครับ ด้านบนหลังคาก็น่าจะเป็นถังก๊าซครับ ที่เก็บถังก๊าซอยู่ด้านบน ลองเปิดดูตรงนี้ครับเป็นอะไรเนี่ย อ๋อตรงนี้เป็นที่เก็บเก็บแบตเตอรี่ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันครับ รายละเอียดเครื่องยนต์ ทางผมเองทางเจ้าของเองก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า เป็นเครื่องยนต์กี่แรงม้านะครับ แต่เครื่องใหญ่มากครับ เป็นเครื่อง ซี เอ็น จี ล้วนๆนะครับไม่มีน้ำมันนะครับ ท่านใดสนใจก็ ติดต่อ ได้เบอร์โทรอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ต่อรองราคาได้เลยครับ อันนี้เปิดได้ไหม รถอยู่ที่โคราชนะครับ ถนนบายพาสฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะครับ อยู่ติดถนนเลยครับมองสังเห็นง่ายสังเกตง่ายครับ มีรถตู้จอดอยู่เยอะๆครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มเต็มคันนะครับทางด้านข้าง ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมช่องด่วนรวย แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ช่องด่วนรวยด้วยนะครับ สวัสดีครับ